ถ้าให้นิยามลิป gala เป็นสาว สิบสอง ราศี แต่ละสีจะเป็นสีลิปอะไร วันนี้เรามาดูกันค่ะ และนกมากับลิปแท่งเขียวในดวงใจของกาล่าค่ะ เริ่มที่ชาวราศีเมษสีศูนย์สี่ค่ะ มีความเป็นสาวสดใส แต่ก็แซ่บในเวลาเดียวกันค่ะ ชาวราศีเมษเลย ชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องสีเบอร์สิบสองค่ะ สีชมพูโทนกะปิเนี่ยแหละค่ะ ที่เหมาะกับชาวราศีพฤษภดูเป็นผู้ใหญ่อบอุ่น แต่ก็มีความสดใสเล็กๆ ชาวมิถุนต้องเบอร์ศูนย์สามเลยค่ะ ดูสดใส ช่างพูด แล้วก็พกความร่าเริงแบบสุดๆ ชาวกรกฎต้องเบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์สอง แบบลูกคุณหนู สาวหวาน คิดบวก รักสงบ แล้วก็รักครอบครัวค่ะ
ว้าว
<laughs> ราศีสิงห์ต้องสีนี้เลยค่ะ ดูโฉบเฉี่ยว มั่นใจ และก็ซ่อนลุคของความเป็นผู้ใหญ่และเป็นผู้นำค่ะ ต่อมากับชาวราศีกันค่ะ โทนสีออกน้ำตาลก่ำๆแบบนี้ แทนความเป็นชาวราศีกันได้ดีมากค่ะ สุขุม หนักแน่น แต่ถ้าจะให้ไฟเนี่ย ก็พร้อมนะคะ สีศูนย์เจ็ดนะคะ มากับสีศูนย์แปด ชาวราศีตุลค่ะ ต้องเป็นสีนี้เลย ดูเรียบง่าย ไม่เยอะ แต่ก็ดู healthy ค่ะ เหมาะกับชาวคิดบวกของชาวราศีตุลมากๆ positive แล้วก็มี energy ในการเติมพลังให้คนรอบข้างค่ะ ส่วนสีชมพูพีชแบบนี้เนี่ย เหมาะกับชาวราศีพิจิกมากๆค่ะ สีหนึ่งศูนย์ ถึงจะดูเป็นสาวหวานภายนอก แต่ว่าข้างในเนี่ยก็ซ่อนความ detail อยู่นะคะ มากันต่อกับสีเบอร์เก้าค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสีที่สดใสตามสไตล์ของชาวราศีธนูสุดๆ สาวสังคมเพื่อนเยอะสังคมเยอะเนี่ย ต้องชาวราศีธนูเลยค่ะ และสีน้ำตาลแบบนี้จะพลาดได้ไงกับชาวราศีมังกรค่ะ สีศูนย์หนึ่งมากๆกับสาวราศีมังกรที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็หนักแน่นในคำพูดด้วยค่ะ และสีเบอร์สิบเอ็ดค่ะ เหมาะกับชาวราศีกุมแบบสุดๆ ดูมั่นใจในตัวเอง แต่ก็ดูน่าค้นหาในเวลาเดียวกันค่ะ สาวชาวราศีมีนเนี่ยต้องเบอร์ศูนย์หกไปเลยค่ะ อ่อนโยน อ่อนหวาน แล้วก็ดู positive สุดๆ จัดเต็มแบบทุกสีของกาล่าแท่งเขียวแล้วนะ ใครที่เป็นราศีไหนมีสีของคุณกันหรือยัง วันนี้นกไปก่อน บ๊ายบาย